แอนิเมชันไทยดูยังไงก็ไปไม่รอด วันนี้เราก็จะมาหาสาเหตุกันว่าทำไมแอนิเมชันไทยทำมากี่เรื่องก็เจ๊งทำมากี่เรื่องก็ไม่มีคนดู เราขาดอะไรไปหรือเปล่า เอาเป็นว่าพูดมากไปก็เปลืองน้ำลาย มาเริ่มกันเลยดีกว่า ชั่วโมงบินของคนไทยในวงการนะครับ ทั้งนี้ผมไม่ได้เป็นการดูถูกศักยภาพของนักวาดหรือพี่ๆนักทำแอนิเมชันของไทยนะครับ จากประวัติศาสตร์ที่ถูกบันทึกไว้นะครับ ในส่วนนี้ผมก็ขออ้างอิงจากหอภาพยนตร์ เขาได้ระบุไว้นะครับว่าแอนิเมชันเรื่องแรกของประเทศไทย เกิดขึ้นอย่างเป็นทางการในปีพ.ศ. 2498 ชื่อเรื่องว่าเหตุมหัศจรรย์ โดยคุณประยุทธ์จันทร์
เดี๋ยวก็ทุ่มเลย
หยอกนะครับหยอก โดยคุณประยุทธ์เงากระจ่างครับ ซึ่งผมก็ได้ลองเทียบกับเอาระดับมังกรเลยนะครับ ญี่ปุ่นครับ ณ เมื่อปี พ.ศ. 2450 ประเทศญี่ปุ่นได้มีแอนิเมชันเรื่องแรกอย่างเป็นทางการ ชื่อว่าคัตสึโดะชาชิน และผมขอเสริมว่ามันมีที่เก่ากว่านี้อีกนะครับ แต่จะเป็นของชาวตะวันตก หรือประเทศฝรั่งเศสนั่นแหละครับ ซึ่งระยะเวลาก็ไม่ได้ห่างกันกับญี่ปุ่นมากขนาดนั้น โดยแอนิเมชันเรื่องนี้เกิดขึ้นในปี พ.ศ. 2435 ครับ จากความแตกต่างที่ว่านั้นนะทำให้ชั่วโมงบินของเรากับญี่ปุ่น หรือชาวตะวันตกต่างกันระดับครึ่งศตวรรษได้เลยครับ จึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับ ที่ประเทศไทยจะไม่ได้เป็นที่โด่งดังในด้านแอนิเมชันเพราะพวกเราเริ่มกันช้ามาก ขาดการสนับสนุนจากส่วนกลาง ผมโทษรัฐบาลเหรอ ใช่ครับ ถ้าผมไม่โทษรัฐบาลแล้ว ผมจะไปโทษอะไรล่ะครับ หากอ้างอิงจากหอภาพยนตร์อีกครั้งนะครับ โดยบทความที่เขียนเกี่ยวกับคุณประยุทธ์เงากระจ่าง ในย่อหน้าแรกบรรทัดสุดท้ายเขียนไว้ชัดเจนนะครับว่าคุณประยุทธ์ต้องพบกับความผิดหวัง เพราะขาดการสนับสนุน มันทำให้ผมคิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยครับ ว่าที่มันขาดการสนับสนุนจากส่วนไหน ซึ่งผมก็ได้อ่านเพิ่มเติมครับ แล้วก็ได้เจออีกหนึ่งจุด คุณประยุทธ์เล่าว่าในสมัยนั้น คุณเสน่ห์คล้ายเคลื่อน ได้พยายามผลักดันการ์ตูนภาพเคลื่อนไหว เพื่อสนับสนุนนโยบายด้านการเกษตรกับถูกรัฐบาลณตอนนั้นปัดตกไป และท้ายที่สุดคุณเสน่ห์ก็ได้เสียชีวิตไปโดยที่ยังไม่ได้เริ่มอะไรเลย เรื่องนี้เกิดขึ้นประมาณปีพ.ศ. 2490 ครับ ตลอดจนจบบทความกับชายที่เป็นสันหลังของวงการแอนิเมชันไทย ไม่ได้มีการถูกยื่นความช่วยเหลือหรือมีความร่วมมือกับภาครัฐเลยแม้แต่น้อย ก็คงเป็นสาเหตุใหญ่ๆนะครับ ที่ทำให้แอนิเมชันไทยไปไม่ถึงไหน ซึ่งหากเทียบกันกับประเทศอื่น ไทยเราก็เหมือนจะไม่ค่อยมีนโยบายออกมาช่วยกระตุ้น หรือช่วยเหลือด้านนี้สักเท่าไหร่นะครับ ผมขออ้างอิงจากเว็บไซต์ของสมาคมเพื่อการเรียนแอนิเมชันจีนนะครับ รัฐบาลจีนนั้นได้มีการลงทุนในแอนิเมชันตั้งแต่ช่วงตั้งไข่ของประเทศจีนเลยก็ว่าได้ หากดูจากที่คุณประยุทธ์เงากระจ่างเล่า ก็จะพบว่าของเราเนี่ยไม่มีการสนับสนุนเลยตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ แต่จะว่าพี่ไทยเราก็ไม่ได้นะครับ เพราะล่าสุดผมได้ไปเจอกับนโยบายนี้เข้า อยู่ในหมวดซอฟต์พาวเวอร์อะไรนั่นแหละครับ งบสนับสนุนการผลิตภาพยนตร์ละครซีรีส์สารคดีและแอนิเมชันไทย ประจำปีงบประมาณ 2568 จำนวนเงิน 220 ล้านบาทครับ ว้าว เยอะจังเลยนะ แต่ผมว่าตัวเลขมันแปลกๆนะครับ เอาความรู้สึกแวบแรกของผมเลย หนังปกตินะ มันก็ใช้งบประมาณสร้างกันประมาณนี้ไม่ใช่เหรอ หลังจากนั้นผมก็ลองไป search ดูครับว่า9สัตตาเนี่ยมันใช้งบประมาณสร้างเท่าไหร่ ปรากฏว่า9สัตตาใช้งบประมาณในการสร้าง 230 ล้านบาทครับ มันมากกว่างบที่รัฐบาลจัดไว้เพื่อสนับสนุนวงการภาพยนตร์อีกครับ ผมก็ขอไม่พูดมากกว่านี้แล้ว เพราะว่ามันก็เห็นเห็นกันอยู่แล้วแหละ ทุกคนคงจะพิจารณากันเองได้นะครับ ว่ามันเหมาะสมไหม หัวข้อสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดนะครับแอนิเมชันไทยมีการยัดเยียดความเป็นไทยมากเกินไปเหรอ ซึ่งส่วนเนี้ยส่วนตัวผมคิดว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ ผมคิดว่ามันไม่ได้เป็นประเด็นสำคัญที่ทำให้แอนิเมชันไทยไม่ประสบความสำเร็จ มันไม่ได้เกี่ยวซะทีเดียว ซึ่งส่วนเนี้ยเราก็จะเห็นจากการ์ตูนจีนนะครับ การ์ตูนอเมริกาหรือการ์ตูนญี่ปุ่น มักจะใส่วัฒนธรรมบ้านเกิดของตัวเองมาในการ์ตูนอยู่เสมอ แต่เขาอาจจะมีวิธีการใส่เข้ามาอย่างมีชั้นเชิงมากกว่าของไทยเรา เราอาจจะต้องปรับปรุงมากกว่านี้ ว่าต้องใส่ลงไปอย่างไรให้มันไม่น่าเกลียด หรือให้มันดูน่าติดตามมากขึ้นสักนิด สุดท้ายนะครับผมก็ว่าสิ่งที่มันเป็นปัญหาจริงๆ อาจจะเป็นที่การนำเสนอเรื่องมากกว่า เอาง่ายๆ คุณดูที่เรื่องก้านกล้วยภาคแรกก็ได้ครับ คุณเชื่อไหมว่านับตั้งแต่นั้นมาไม่มีเรื่องไหนทำกำไรได้เลย ตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงตอนนี้นะครับ ทุกคนจะเห็นว่าผมน่ะไม่ได้ติติงเกี่ยวกับงานภาพอะไรเลยครับ เพราะจริงๆอ่ะงานภาพเราสุดๆแล้วครับ สตูดิโอในไทยเคยถึงขั้นไปร่วมงานกับดาบพิฆาตอสูรด้วยครับ งานภาพเนี่ยระดับโลกสุดๆแล้วครับของประเทศไทยตอนนี้กระทั่งนักร้องของเราก็เคยไปร่วมงานกับเรื่องเกิดใหม่เป็นสลามครับเนี่ยคุณจะเห็นว่าองค์ประกอบโดยรวมของเราอ่ะไม่ได้เป็นรองที่ไหนในโลกเลยครับ ภาพก็ดีนักพากย์ก็เก่ง นักร้องก็ของจริง แต่เนื้อเรื่องไม่สนุกสักเรื่องเลยครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเท่าที่ผมจับใจความได้นะครับ ทั้งหมดที่ผมกล่าวมาก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนบุคคลของผมนะครับ ผมแค่อยากจะมานำเสนอในมุมมองของผม ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามใจได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ